ถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นความเครียดจะเกิดขึ้นเสมอเด็กเขาอยู่กับเรามาตลอดแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องจากเราไปเขาไปอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนั่นคือความเครียดของเด็กเราอย่าปล่อยให้เขาเนี่ยเผชิญคนเดียวนะคะเพราะมันเป็นความเครียดสังเกตว่าเขาจะร้องไห้เขาไม่อยากจากเราไปไหนสิ่งที่สำคัญที่เราทำได้คือว่าเราต้องให้ความอบอุ่นกับลูกให้กำลังใจกับลูกอยู่เสมอนะคะถ้ามีโอกาสที่จะส่งลูกไปเรียนหนังสือเองภายในหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเพราะเด็กต้องการกำลังใจอย่างมากนะคะถ้าเด็กที่เขาปรับตัวได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบโอเคแต่ถ้าเด็กปรับตัวไม่ได้นี่เขางอแงแล้วเขาจะไม่มีความสุขถ้าเมื่อไหร่ที่เขาปรับตัวไม่ได้เขาก็ไม่อยากไปที่โรงเรียนนะคะยิ่งถ้าเกิดไปเจอที่โรงเรียนมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเขาก็ยิ่งไม่ไปโรงเรียนจะทำให้เด็กกลัวการไปโรงเรียนนะ แล้วการที่เราจะเตรียมตัวให้เด็กได้มันก็ดีนะคะเล่าให้เขาฟังก่อนที่เขาจะไปโรงเรียนก็ได้ก่อนที่จะถึงวันเปิดเทอมจริงๆไปสร้างความคุ้นเคยกับโรงเรียนที่เขาจะต้องไปพาเขาไปดูว่าเออโรงเรียนของเราประกอบด้วยอะไรบ้างมันมีของเล่นที่ไหนนะลูกและห้องเรียนของลูกอยู่ตรงนั้นนะแล้วตรงนี้จะมีคุณครูมารับนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณแม่ก็จะมาส่งตรงนี้ตรงนี้คือเป็นการเตรียมตัวเด็กไว้อะค่ะเด็กเขาจะมีข้อมูลพอเวลาเขาไปเผชิญอะมันจะไปเผชิญกับสิ่งเขาเริ่มคุ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่แบบเขาไม่เคยไปเลยแล้วอยู่ดีๆแล้วก็พาเขาไปเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวอันนี้เป็นอะไรที่เด็กเขามีความกังวลนึกถึงตัวเราเหมือนเราสมัครงานเข้าไปใหม่ๆถ้าเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเข้าไปทำอะไรกับเราก็เกิดความเครียดเหมือนกันขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เราเกิดความเครียดเรายังไม่รู้จักใครที่ที่ทำงานเลยมันก็เกิดความเครียดเช่นกันเด็กนะคะเด็กก็เกิดความเครียดมากกว่าเราถึงสองเท่าด้วยซ้ำเพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่มีภูมิคุ้มกันตรงนี้แต่เราเนี่ยเรายังมีนะคะเพราะว่าเราเคยผ่านประสบการณ์ต่างๆมางั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือเมื่อไหร่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งก็ขอให้ผู้ปกครองอยู่กับลูกนะคะให้กำลังใจเขาให้ดีนะคะเตรียมตัวเขาถ้าเมื่อไหร่ที่เราเตรียมตัวเขาได้อย่างดีเนี่ยก็ทำให้เขาไม่เครียดอย่างกรณีที่สมมติว่าเราเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านคนเดียวเนี่ยเล่นกันอะไรอยู่ในบ้านเนี่ยเราควรที่จะพาเด็กไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบๆบ้านหรือเข้าไปเล่นสนามเด็กเล่นหรือไปที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มีเด็กๆด้วยกันให้เขาไปปรับตัวคือไปสร้างความมีปฏิสัมพันธ์ขณะที่เรายังมีเราอยู่นะเราก็ไปดูการสร้างปฏิสัมพันธ์ของลูกๆก็คือให้เขาเนี่ยไปได้เล่นกับเพื่อนๆให้เขาไปได้เล่นกับคนใหม่ๆไปที่สนามเด็กเล่นแล้วก็ยืนมองดูให้เขามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆแนะเขาว่าไปทำยังไงกับเพื่อนไปเล่นยังไงกับเพื่อนเขาจะเกิดความเคยชินพอเกิดความชินปั๊บพอเวลาเขาไปที่อนุบาลเนี่ยเขาจะสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆได้เขามีความสามารถที่จะคุยกับคนอื่นได้คนใหม่ๆได้อันนี้เขาจะไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยให้เขาสร้างปฏิสัมพันธ์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลี้ยงลูกแต่อยู่ในบ้านแล้วเขาไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเลยไม่ใช่กับผู้ใหญ่นะคะเพราะกับผู้ใหญ่เขาจะชินกับเราแล้วแต่จะต้องเป็นเพื่อนคล้ายๆรุ่นใกล้ๆเคียงกันนะหรืออาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันใกล้เคียงกันนะฮะมันจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะปรับตัวเองได้โดยที่เขาไม่กังวลนะคะแล้วเขาก็จะเป็นโดยอัตโนมัติพอเราเห็นเพื่อนเขาก็ไป สร้างปฏิสัมพันธ์ไปสร้างเพื่อนสร้างอะไรใหม่ได้ที่สำคัญว่าเราจะต้องเตรียมเขาไปดูวิธีการสร้างเพื่อนใหม่ๆแล้วอย่าลืมนะคะว่าทุกๆชั้นปีถ้าเกิดว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงเพื่อนใหม่เปลี่ยนแปลงที่ไหนใหม่ๆในสถานที่ใหม่ๆมันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกตื่นเต้นความรู้สึกกังวลของเด็กเสมอนะคะไม่ว่าจะไปเรียนว่ายน้ำเรียนอะไรก็แล้วแต่ ที่เขาไปเจอสิ่งใหม่ๆอันนี้เป็นความกังวลของเด็กทั้งสิ้นนะคะเราควรที่จะให้กำลังใจเขาแล้วก็ควรอยู่กับเขาในช่วงวันแรกๆถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาจริงๆเราอาจจะอยู่กับเขาในช่วงสัก สาม สามถึงเจ็ดวันแรกอะค่ะที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเคยชินกับสิ่งนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่เขาเคยชินเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออเอาละแม่ไม่ต้องมาก็ได้ให้คนอื่นมาส่งก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนี่อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะว่ากำลังใจเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่ามันยากลำบากกับชีวิตของเขาอะนะคะผู้ปกครองอย่ามองข้ามนะคะแม้กระทั่งเด็กที่โตขึ้นมาก็เช่นกันนะคะพอเวลาเขาอยู่ประถมแล้วเขาก็ผ่านผ่านไปที่มัธยมอันนี้ก็เป็นความเครียดของเขาเพราะว่าเขาจะต้องเปลี่ยนโรงเรียนใหม่ในกรณีที่โรงเรียนนั้นไม่มีมัธยมนะคะเขาก็จะเปลี่ยนโรงเรียนใหม่เขาจะต้องไปเจอกับเพื่อนใหม่ๆไปเจอกับอะไรใหม่ๆซึ่งไอ้นี้เนี่ยเราจะต้องให้กำลังใจกับลูกๆแล้วก็ถามเขาก็ได้ค่ะว่าไปโรงเรียนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้แม่ช่วยไหมมีอะไรให้พ่อช่วยไหม หรือว่าปรับตัวเข้ากับเพื่อนได้ไหมคือชวนเขาคุยอะค่ะนั่นเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เด็กปรับตัวได้นะคะเพราะว่าเขาจะเกิดความเครียดสูงแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงจากชั้นประถมไปสู่มัธยมเนี่ยก็คือเขาเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนี่ยความรู้สึกต่างๆมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเห็นไหมคะว่าเด็กเขาจะเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วทั้งตัวตัวเขาเองเขาจะรู้สึกงงกันไปหมดนะคะชีวิตเขาต้องปรับตัวอย่างมากนั้นผู้ปกครองต้องเข้าใจเขามากๆนะคะในการที่จะให้ปรับตัวตรงส่วนนี้เราจะต้องดูแลเขานะคะในช่วงเจ็ดวันแรกนะคะสัปดาห์แรกๆเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากๆอย่าทิ้งเขาไปไหนเราคอยให้กำลังใจลูกนะคะถามเขาว่ามันมีปัญหาอยู่ที่โรงเรียนไหมเขาพูดคุยกับเพื่อนได้ไหมเขาสามารถที่จะสร้างเพื่อนได้หรือเปล่านะคะ อย่าปล่อยเขานะคะแม้กระทั่ง ลูกที่เขาจบแล้วแล้วก็ไปทำงานที่ใหม่ๆก็เช่นกันเห็นไหมคะว่าเขาอายุเยอะแล้วยี่สิบอัพเขาก็มีความรู้สึกทุกอย่างทุกครั้งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันเป็นความที่กังวลและน่าตื่นเต้นเสมอนะคะ งั้นถ้าเกิดว่าให้คำปรึกษาหรือคอยเป็นกำลังใจให้เขาก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็จะทำให้เด็กสามารถเผชิญกับสิ่งต่างๆที่เป็นของใหม่ได้นะคะไม่ว่าเราจะให้กำลังใจได้หรือไม่ก็ตามแต่การที่เราอยู่เป็นเพื่อนเขาสักวันสองวันแรกอาทิตย์แรกในหนึ่งสัปดาห์แรกอะค่ะไม่ควรที่จะหายไปไหนให้เขาได้เจอให้เขาได้เล่าให้เขาได้พูดว่าเขาไปเจอเพื่อนใหม่มาแบบนี้เขาไปเจอปัญหาแบบนั้นแบบนี้มาควรแก้ยังไงอันนี้เป็นช่วงพีคเลยค่ะเจ็ดวันแรกเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เขาผ่านเจ็ดวันแรกได้ดีนะคะแล้วก็เขามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วนะเราก็สามารถที่จะปล่อยมือเขาได้นะคะเราก็ต้องดูลูกของเราด้วยนะคะว่าเขาสามารถที่ปรับตัวได้เร็วเหมือนคนอื่นๆหรือไม่บางคนอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนในการปรับตัวอันนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของตัวของเขาเองนะคะงั้นผู้ปกครองพอเวลาดูอย่าอย่าดูแค่เพียงว่าเอาทฤษฎีไปอิง เราต้องดูความเป็นไปของลูกเราด้วยนะคะ ว่าการรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนี้ได้อย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรสังเกตจากตอนเด็กๆนะคะว่าเขาสามารถที่ปรับตัวได้เร็วหรือไม่ ถ้าเร็วก็แสดงว่าพอโตขึ้นมาเขาก็สามารถที่ปรับตัวได้เร็วเช่นกันนะคะ การที่เราจะได้ลูกที่มีคุณภาพ การที่จะทำให้ลูกมีความสุขในทุกๆสิ่งนะ เราก็ต้องดูสังเกตลูกนิดนึงอย่าปล่อยลูกไว้นะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เขาปรับตัวไม่ได้ ก็เหมือนกับเด็กมัธยมที่ไปเรียนมหาวิทยาลัย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นการปรับตัวเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เขาได้เรียนคณะที่เขาชอบ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งก็ดีแล้ว แต่เขาสามารถมีเพื่อนใหม่ได้หรือไม่ แล้วมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆนะคะ หรือว่าเขาไปคบเพื่อนที่ไม่ดี ให้เขาไปเสพยาหรือไม่ หรือกลุ่มไหน เราก็สามารถพูดคุยกับลูกไว้ก่อนได้เลยนะคะ ดูเขานะคะ อย่าปล่อยเขาไว้นะคะ อย่าคิดว่าเขาโต เขาโตแต่ตัวนะคะ วัยนี้นะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่ยังค่ะ ยัง ยัง ยังเลย เขาจะโตแต่ตัว แต่ความคิดของเขายังเด็กอยู่ค่ะ เขายังไม่สามารถที่จะผ่านข้ามผ่านวัยของเขาจาก จากความเป็นเด็กเข้าสู่ผู้ใหญ่ได้อย่างเต็มตัวนะคะ ถ้าจะเต็มตัวจริงๆก็ประมาณอายุ ยี่สิบห้า ค่ะ นะคะ เราอย่าปล่อยเขาแล้วช่วงที่เขาเข้าสู่ภาวะมหาวิทยาลัยใหม่ๆก็เหมือนกัน เป็นอะไรที่จะต้องปรับตัวอย่างมาก บางทีเขาจะต้องจากเราไปนะคะ ก็หมายความว่าเขาจะต้องไปอยู่หอพัก ด้วยตัวของเขาเองคนเดียว พ่อแม่ก็หมั่นที่จะโทรศัพท์หาลูกเถอะค่ะ คุยกับเขา เขาไม่โทรหาเราก็ไม่เป็นไร เราก็โทรหาเขานะคะ ให้กำลังใจเขาถามถึงว่าปัญหาเขามีอะไรไหม อย่าปล่อยเขานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยเขาแล้วมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราช่วยไม่ทันจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาหันไปเจอไปอยู่กับเพื่อนๆกลุ่มที่กลุ่มที่เขาไม่โอเค มันก็จะทำให้ลูกเรา มีปัญหาเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเพื่อนๆมากๆนะคะ เรื่องการปรับตัวนะ การปรับ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าปรับตัวเป็นยังไง มีความเครียดอย่างไร นึกถึงตัวเรา ที่พอเวลาเราไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ไปเจออะไรใหม่ๆ ไปเจอที่ทำงานใหม่ๆ หรือไปเจออะไรว่าเรามีความเครียด มีความวิตกกังวลหรือไม่ ลูกก็เกิดเป็นนั้นเช่นกัน แล้วเขาเกิดเป็นสองเท่ากว่าเรานะคะ เขายังเด็กนะคะ ถ้าไงก็ฝากผู้ปกครองทั้งหลายดูแลจิตใจลูกให้ดีๆนะคะ ถ้าเราอยากได้ลูกที่มีคุณภาพ อยากได้ลูกที่มีความสุขในชีวิต แล้วต่อไปในอนาคตไม่มีปัญหาดูแลเขาดีๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็จะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ